กราบสวัสดีท่านพี่น้องชาวไทยผู้มีความหวังทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนายเชนจะมาอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับเงินเยียวยานะครับ ว่าวันศุกร์นี้จะโอนเท่าไหร่ และสถานะไหนจะมีจำนวนในการได้รับโอนเนี่ยเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ จากข้อมูลในภาพนะครับ จะเห็นได้ว่าวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะครับ นายลวรณนะครับ แสงสนิทโฆษกกระทรวงการคลัง กล่าวถึงความคืบหน้าการจ่ายเงินเยียวยา 5000 บาทว่า ขณะนี้จ่ายเงินกลุ่มผ่านเกณฑ์ไปแล้วถึง สี่จุดสอง ล้านรายนะครับ โดยในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้จะจ่ายเพิ่มอีก เจ็ดแสน คน ซึ่งจะเป็นกลุ่มนะครับที่ขอข้อมูลเพิ่มถึง ห้าแสน คนนะครับ และกลุ่มที่ขอทบทวนสิทธิ์เนี่ยจะผ่านอีก สองแสน รายนะครับ รวมการจ่ายเงินในกลุ่มอาชีพอิสระเนี่ยจะได้รับที่ได้รับผลกระทบโควิดนะครับ เกือบ ห้า ล้านคนเลยทีเดียวเชียวนะครับ ดังนั้นสถานะที่แน่ชัดแล้วว่าจะได้เงินในวันศุกร์นี้ก็คืออยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่มนั่นเองนะครับ นั่นนะครับ นั่นคือสิ่งที่ผมบอกนะครับ โอกาสที่จะได้เนี่ยมันสูงมากสำหรับสถานะที่อยู่ระหว่างการนำส่งข้อมูลเพิ่มเนี่ย คือผมบอกเลยนะครับ โอกาสได้มันสูง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแน่นอนนะครับ แต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะอยู่ที่ท่านน่ะกรอกนะครับ อย่างที่ผมย้ำนักย้ำหนาเลย การกรอกเนี่ยเพื่อให้ตรงใจ เอ ไอ เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากมาก แต่นั่นจะเป็นสิ่งที่ตัดสินนะครับว่าท่านเนี่ยจะได้เงินเยียวยาตรงนี้หรือไม่นะครับ ส่วนสถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบเนี่ยท่านอย่าเพิ่งน้อยใจไปนะครับ ท่านตราบใดที่ท่านยังไม่ได้เมสเสจบอกว่าท่านไม่ได้สิทธิ์ ท่านยังอยู่ในกระบวนการตรวจสอบอยู่ ดังนั้นท่านยังมีสิทธิ์ที่จะได้เงินตรงนี้อยู่แน่นอนนะครับ และทุกท่านที่รอตัวเงินเยียวยานี้อยู่ อย่าเพิ่งหมดหวังนะครับ นะครับ ผมเป็นกำลังใจให้ ขอให้ทุกท่านที่ดูคลิปของผมเนี่ย ได้เงินตรงนี้ทุกคนเลยนะครับ จริงๆมันเหลืออีกเยอะมากสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะได้ตรงนี้ ผมอยากให้ทุกคนที่ดูคลิปของผม ที่ติดตามช่องของผม ได้เงินตรงนี้ทุกคนเลย แล้วถ้าใครได้จริงๆ กลับมาคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเป็นอย่างมากเลย ยังไงวันนี้ผมขอให้ทุกท่านที่ดูคลิปผมได้เงินเยียวยาตรงนี้ สมความปรารถนาของท่านในทุกมิตินะครับ ผมได้ไปใช้จ่าย เอ่อ กิจวัตรประจำวัน ได้เลี้ยงดูบุตรหลานของท่านนะครับ แต่ที่สำคัญจงใช้เงินอย่างประหยัดนะครับ อย่าใช้ฟุ่มเฟือยเด็ดขาด ยังไงผมขอขอบคุณทุกท่านที่มาดูคลิปผมนะครับ สวัสดีครับ
หลับไปแล้ว ตัวก็ใหญ่ยังหลับเร็วเดี๋ยวเถอะไม่เป็นไรผมใหญ่เล่นนะเผอิญผมหันไปเห็นพอดีอ่ะไม่ใช่อะไรหรอกผมก็ว่าผมพูดเสียงดังแล้วนะนั่นเนี่ยนะปกติทหารเนี่ยยึดพื้นแล้วนะเอ๊ะตกลงเดี๋ยวผมไปแข่งกับอุดมแต้พันแต้หรือเปล่าเนี่ยหรือไม่มีสาระไม่รู้เนี่ยจะจะ